โอ้พระองค์ ทรงเป็นพระ อรหันต์ เพราะประหาร กิเลสาสวะหาย เหตุแห่งทุกข์สลายลับ ไม่กลับกลาย ทุกข์จึงวายได้ไป ไม่กลับคืน กิเลสวัฏ ถูกขจัด ทลายลง วัฏ ทั้งวงหักกระจาย ไม่อาจฟื้น หมุนต่อไป จึงได้หยุดเย็นยืน ควรชมชื่น ว่าท่านรอด เป็นยอดคน ยอดมนุษย์ สูงสุด ด้วยคุณธรรม อยู่เหนือกรรมเหนือเหตุ และเหนือผล ถึงความว่าง ห่างพ้นทั่ว จากตัวตน นิรมน นิรทุกข์ วิมุกตมวล โอ้พระองค์ ทรงเป็นพระสัมมา สัมพุทธ ศาสดา ทุกกระสวน รู้โดยชอบ พร้อมครบ จบ กระบวน โดยพระองค์เองล้วน ไร้ครูบา ทรงแจ่มแจ้งแทงตลอดอริยสัจ สามัญลักษณ์ประจักษ์ชัด ตัดโมหา ปฏิจจสมุปปาทธรรมา อสังคตะ สังคตา ประจักษ์จริง สัพพัญญู รู้แจ้ง ทุกแหล่งธรรม อาศัยอำนาจตรัสรู้ยิ่ง ทรงมหิทธิปัญญา ท้าให้ติง มารพรหมวิ่ง หนีหน้า ไม่ท้าทาย โอ้พระองค์ ทรงสมบูรณ์ ด้วยวิชา และจรณะปฏิปทา อันยิ่งใหญ่ ทั้งสองธรรม สัมพันธ์ แก่กันไป มีผลได้ ถึงวิมุตติ สุดพรรณนา เพื่อความเป็น สัมพุทธ พระสัมพุทธสุดประเสริฐ ที่สามารถก่อกำเนิดพระศาสนา ทำหน้าที่ รื้อขนเวนยา เพราะวิชาจรณะสัมปันโน สมัยนี้ เรียกว่ามีทั้งเทคนิค และเทคนิค เชี่ยวชาญชำนาญโข วิชาการวิธีการ ญาณพิญโย มอบมโนนมัสการ สมานใจ โอ้พระองค์ ทรงพระนาม พระสุคต เพราะถึงบทอันสูงสุดเป็นวิสัยชั้นโลกุตหลุดพ้น จากวัฏไตร อภิชัยเกิดขึ้นมา ว่า ไปดี หรือถึงดี คือถึงที่แห่งนิพพาน ดับกิเลสในสันดาน ทุกวิถี ถึงสภาพนิรันดร นามกรมีไพเราะดีว่ามหาสุญญตา อีกนามหนึ่งซึ่งไม่คุ้นหูคนนัก ถ้าประจักษ์ก็เรียกกันว่าตถา เพราะไม่เปลี่ยนแปลงอย่างไร ร้ายเวลา ใครถึงแล้วก็เรียกว่า ผู้ไปดี
โอ้พระองค์ ทรงสมัญญา โลกวิทู ทรงหยั่งรู้แผ่นดินโลกอันโยกไหว แม้วิจิตร งามตระการสักปานใด ก็ไม่มีส่วนไหน น่าติดพัน ทรงทราบโลกและเหตุให้เกิดโลก ความดับโลกและทางถึงความดับนั่น อยู่ในกายมีชีวา น่าอัศจรรย์ รวมด้วยกันอยู่ที่คู่อายตนา สัตว์โลกเกิดอยู่ในคู่อายตนะ หลงตะกละ ทุกแสดง อย่างแรงกล้า ส่วนพระองค์ทรงสภาพเหนือโลกา เพราะรู้โลก จนเรียกว่า โลกวิทู โอ้พระองค์ ทรงสมัญญา ยอดสารถี เพราะฝึกสัตว์ ที่พอมี วาสนาจะฝึกได้ตามกฎแห่งธรรมดา ฝึกแล้วหลุดออกมา จากวัฏวน เพราะพระองค์ทรงเป็นสัพพัญญู ทรงล่วงรู้วิสัยสัตว์ ไม่ขัดสนปาฏิหาริย์ดักใจสัตว์ ถนัดจน ยอมจำนนดำเนินตามพระองค์มา ออกจากโลก พ้นโลกหมดโศกสัน เป็นอรหันต์ยอดสุด มนุษย์สา ประทานสิ่งสูงเหลือ เหนือโลกา ทรงสมยา ยอดสารถี ไม่มีเทียม โอ้พระองค์ทรงเป็น พระศาสดา ของเทวาและมนุษย์ มีจุดหมาย สอนให้พ้นทุกภัย ทั้งใจกาย ถึงระดับสุดท้าย ไม่เหลือเลย พวกเทวา ทั้งกามารูปาอรูปา ยังสุขอย่างโลกิยา หลงเสวย ยังมีทุกข์เพราะยึดมั่น กันอย่างเคย ทรงเปิดเผยสุขโลกุต วิมุตติไป พวกมนุษย์อุตลุดในแง่ทุกข์ บ้างล้มลุกในอบายยิ่งร้ายใหญ่ ทรงเปิดเผย สุขโลกุต สุดทุกภัย หมดทุกข์ได้ทั้งเทวดา และมนุษย์ โอ้พระองค์ทรงพระนาม ว่าพุทธะ ทรงทราบธรรมสัจจะ สิ้นทั้งหลาย สามารถสั่งสอนสัตว์สะดวกได้ ทุกนิกายรู้ระงับ ดับทุกต้น อีกพุทธะมีอัฏฐะ ว่าผู้ตื่น อย่างสดชื่น จากความหลับที่สับสน สามารถปลุกสัตว์ทั้งหลายได้ตื่นจน ไม่มืดมนด้วยกิเลสนิทรา อีกพุทธะมีอัฏฐะว่าเบิกบาน เมฆหมอกไม่พ้องผ่านสักนิดหนา แต่สดใสประสบสัน ดังจันทรา เพ็ญนภาสุขใส ไร้มนทิน โอ้พระองค์ทรงนามภควา เพราะนันนาด้วยภัคยธรรมผอง คือความดีมีอยู่ทุกหมู่กอง ไม่มีพร่องมีเปลี่ยน เสถียรธรรม อันหนึ่งพระองค์ทรงนามภควา จำแนกธรรมแก่ประชาเพื่ออุปถัมภ์ ให้หมู่สัตว์ หักวัด แห่งวงกรรม ไม่ชักนำภพใหม่ให้ติดตาม อันหนึ่งพระองค์ทรงนามภควา ที่คบหาแห่งสัตว์ ในภพสาม ได้เป็นที่พึ่งพา พยายามมีโชคงามตามพระองค์ทรงชักจูง